สวัสดีค่ะพี่บอส
สวัสดีครับ
พี่บอสอยู่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ตลาดประตูเชียงใหม่นะครับผม
ตลาดประตูเชียงใหม่นี่นะ โอเค เรามาทำอะไรกันคะ
เราจะมาหาของกินกันนะ
เราจะมาหาของกินกัน โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของกินโอเคโอเค
กินเยอะแยะเลยลองไปดู
อ่ะเดี๋ยวดูกันนะคะว่ามีอะไรกิน อุ้ยหมีน่ากินมากเลยอ่ะ ไปตามหาไอ้นี่กันเถอะแคบหมูอ่ะ
เออ โอ้หมูปิ้งนี่ก็น่ากิน
ปิ้งก็น่ากิน ข้าวเหนียวร้อนๆเลย แกงอันหยังว่ะอุ้ยคนเยอะมากเลยเนาะ เดินได้เปล่า
ได้
แคบหมู ลองหาแคบหมูดิ <laughs> แคบหมูอยู่ใส <laughs> เออเดินทางนี้แล้วกันนะ โอ้ปลาทอดน่ากินมาก ใช่ นี่ไง หมู นี่ไง จะเอาเจ้าไหน มีสองเจ้า เอาเจ้าไหน เยอะมาก เดินอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ ว้าว โอ้โห เพื่อนๆ ราคาน่ารักมากเลยอ่ะ เออ อุ้ยโรตี หอมโรตี
มีโรตีด้วย
โรตีด้วยดูดิ ว้าว ราคาน่ารักมากเลยเพื่อนๆ เนาะ
ปลานิลก็เอา
20 20นะ ถั่วเน่า7เออ ปลาส้ม30เอง เออ อันนี้อาหารเป็นแบบถุงๆนะคะ อุ้ยน่ากินมากเลย อ่ะ นี่ไง อันนี้ก็แคบหมู อันนี้ก็แคบหมูเนี่ยทอดใหม่ๆ
เออ
สนใจไหมพี่บอสเอาเจ้านี้ไหมอ่ะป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 ะ
นั่นแหละ เอาได้ได้
ปะเราอยากได้เจ้าทอดใหม่ๆค่ะ เขาบอกว่าทอดใหม่ๆเลย เขาก็คือคนในคลิปเนี่ยแหละ <laughs> คนใน YouTube เนี่ยแหละ อันนี้ก็ข้าวแกงนะคะ ขีดละ80 บาทอะไรแบบนี้นะ อ่ะ นี่ ว้าว ร้านนี้มีทุกอย่างเลยอ่ะ ร้านนี้มีครบเลย แต่คนเยอะนะ เราหนีก่อนแล้วกันเนาะ ร้านนี้ไหม ร้านนี้คนเยอะนะ ทางจะอร่อย
เนี่ย
ไหม เออ ร้านนี้ก็มีนะ ตักเองนะคะ
โอเค
ตักเลยนะ
ตักเลย
เอาแค่ไหนล่ะพี่บอสอุ้ยร้อนๆเลย
เดี๋ยวเขาก็ชั่งให้ครับเดี๋ยวเขาก็ชั่งเองจะขนาดไหนเขา
อ๋อ
ตักเองช่างตักแล้วก็ช่างอ่ะ
เสียงแบบกรุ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 บเลยอะ
<laughs> ยังปะดังป๊ะปะป๊ะปะเลย
พอไหมนี่
เออ
พอไหมเอาอีกเปล่าพอแล้วเนาะแค่นี้ก่อน
โอเค ไม่รู้มันเท่าไหร่แล้วไงเราก็กะไม่ถูก
ไม่รู้เดี๋ยวเขา ก็ชั่งให้ไงเขาขายเป็นไอ้นี่อยู่แล้วไง
น่าจะ30ประมาณ
3 ขีดเหรอคะอุ้ยยังอุ่นๆอยู่เลยอะ
30
ปัทมากินด้วยไหม เอาอีกไหม เอาอีกสักช้อนหนึ่งแล้วกันนะ
ชิมก่อนก็ได้นะ
กินก่อนก็ได้ด้วย
ลองกินก่อนได้นะ <laughs> โอเค
ได้แล้วเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
มีสองคนอ่ะ
โอเค
อันนี้ต้องรอเขาก่อนใช่ไหมลองชิมนะคะ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
สมใจอยากไหม ขับรถมา
ตอนนี้มันถ้ามันร้อนๆอย่าเพิ่งกิน
อย่าเพิ่งปิดถุงต้องเปิดไว้ก่อนเนาะ
อืม เดี๋ยวเขาบอกให้เขา
ไม่กรอบ อ๋อ เป็นไง
ถ้ามัน
อร่อยเลย
ไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้
อ๋อใส่ตู้เย็น
นะมากิน
อ๋อ นะ
อร่อยเลยอ่ะ
ขับรถมา10 กว่าชั่วโมง <laughs> เพื่อจะมากินอันนี้
ตอนขากลับซื้อไปได้
<laughs> ซื้อกลับเนาะเออแวะมานะเออ
อ่าซื้อกลับ
แต่เขา
น่าสนใจ
ซื้อเป็นถุงเขาจะแพ็คไว้
อ๋อแบบอย่างนั้นใช่ไหมคะอ๋อโอเค
อร่อยมากเลย
อุ้ยโอ้นี่แบบอันใหญ่
อันใหญ่
อันนี้จะ คืออันนี้จะพูดนี่ไม่ได้
อันนี้อร่อยกว่าเหรออ๋อ
อันจะอร่อยกว่า
เอาเนี้ยค่ะแล้วก็เอา น้ำพริกด้วยค่ะ
อันนี้40 บาทครับ
ค่ะ
น้ำพริกเอาสักเท่าไหร่ดีครับ
ขายเป็นขวด
เอาไปทานตอนนี้เหรอ
10 บาทก็ได้ก็
10 บาทก็พอ
ได้ มีเป็นขวดไหมมีเป็นนี่ไหมคะเป็น
ถ้าเป็นกระปุกมันกระปุกละ50
กระปุก
บาทครับ
อ๋อกระปุกใหญ่เลยเอาไหมล่ะเอากระปุกเลยดีกว่าค่ะ
เอากระปุกเป็น 50 บาท แล้วแต่เอาเป็นถุงก็ได้
กระปุกจะได้กินง่ายๆไง
ก็ได้เอาแล้วแต่เด้อ
เออไม่หมดก็เก็บไง
อ่า
โอเค เท่าไหร่คะ
90 บาทครับ
90นะคะโอเคค่ะ ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะ90 บาทนะเดี๋ยวจะกินนะคะมีขนมอะไรบ้างอุ้ยข้าวต้มมัดน่ากินจัง กล้วยเอาน่ากินจัง เอาหมี่เนาะแบ่งกันไหมแบ่งกันไหม
พันเมียน่ากิน
เอาผัดหมี่เนาะโอเค เอาขนมกล้วยมะใส่กล้วยเอามะ ป้า พี่บอสถ่ายให้หน่อย
หมูปิ้งเนี่ย
พี่บอสไปพิงมาแล้วเดี๋ยวคุณเมย์ซื้อให้ มันจะกินยังไงไม่มีช้อน เอาอะไรเอาอะไร เออเออเออ เอาด้วยไหม เอา อันนี้ถุงหนึ่งแล้วก็ขนมข้าวต้มมัดกินด้วยกันได้ไหมคะ เอากล้วยค่ะ กล้วยสอง เอาอะไรอีก อันนั้นค่ะ อันนี้ด้วย แบ่งกันนะแบ่งกัน ค่ะ มาจ่ายตังค์
เอาหมูปิ้งด้วย
เอาดิเอาดิเอาอะไรอ่ะ
หมูปิ้ง อ่า
5 บาทเอาเท่าไหร่เอาไหมเอาไหมพัชนาเอาไหม เอาค่ะ5 บาท2 ถุงป่ะ แล้วธรรมาจะกินไหม เนี่ยเอาถุงเดียว สี่ไม้พอไหม
อืม
หมูทอดขั้นเทพนะคะไม้ละ12 บาท
น่ากินอยู่นะ น่ากินน่ากิน
สองไม้เอาข้าวเหนียวไหมเอาไหมพี่บอสเอาไหม
เอาไหมคะ
เอาไม้หนึ่งแล้วกันเนาะ
เอาไม้หนึ่งเอาไม้หนึ่ง
เอาเผ็ดหรือไม่เผ็ดเอาไม่เผ็ดเอาไม่เผ็ดไม้หนึ่งอันไหนดีเลือกดิ
มีแบบเป็น
เอาเป็นมันไหมหรือว่าเอาธรรมดาเอานั้นใช่ไหม
อ่ามันมันหน่อยมันมันหน่อยถึงจะอร่อย
ใช่ไหมน่าที่จะเอา
อ่า
โอเค เอาอะไรอีก ตามล่าหาอะไรกันอีก <laughs> พอหรือยัง <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค อันนี้มีตำขนุนตำมะเขือ อู้น่ากิน ข้าวเหนียวสังขยา ข้าวกล่องละ20เอาข้าวอะไรไหมแต่เธอกินอันนั้นเธอก็อิ่มแล้วมั้ง
อืม
ข้าวเหนียวสังขยาอยาก
ข้าวเหนียวสังขยาน่ากินมากเลยมันนุ่มๆเลย
กินไหมอยากกินไหม ถือ เอาสีขาวหรือเอาสีอะไรเออไม่งั้นฉันจะจ่ายเงินยังไงล่ะ
มันถือใช่ไหม ว่า
เอาสีขาวหรือเอาสีนี้
สีดำดีกว่า
อันนี้หรือเอาผสม
สีดำ
เอาอันนี้ห่อหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาข้าวไหนขอดูข้าวหน่อย กะโรนีแล้วกันเนาะ ใช่ไหม สแกนได้ไหมคะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย
30 บาทค่ะ
ค่ะ เอาไหม ค่ะ
แต่ต้องถือโทรศัพท์ให้ทัน
ข้ามไปดูฝั่งนู้นยังไม่พ้นฝั่งนู้นเลย <laughs> เราไปหาที่นั่งกินตรงไหนกันไหม <laughs> อุ้ย
ม่วง
ไม่ใช่มะม่วงทุเรียน
เรียนโอ้โห
มะม่วงใหญ่มากเลยเนาะ มะม่วงอันใหญ่มากเลยไปอยากกินไหมมะม่วง เอาไหมกล่อง40 บาทเองเอาไหม
อืม
เอา2 กล่องไหม
เออ
เดี๋ยวพี่จะสแกนให้ ถือ เอาอันนี้อันนึงแล้วก็หนูจะเอาอันนี้ป่ะหรือเอาอันนี้ แล้วแต่เอาไหน เอาที่ไหน50 บาทเอง เอาข้าวเหนียว อันนี้50 บาทเหรอคะเอานี้แหละ ฮะ50อันนี้เท่าไหร่อันนี้ค่ะสองอันพี่จะจ่าย เป็นเท่าไหร่คะ
อาแม่มาถือแม่
โอนแล้วค่ะ ลืมบอกโอเค ไหนโชว์หน่อยไปไม่ถึงหรอกฝั่งนู้นอะ
ไปไม่ถึงแล้ว
ไม่ต้องไปหรอก
เราต้องหยุดแล้ว
เดี๋ยว อ่ะ แม่
โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่กินกันนะพี่บอสเนาะโอเคตอนนี้เราออกก่อนออกทางนี้เลยค่ะพี่บอส
ที่ไหนอ่ะ
ก็บรรยากาศตลาดเช้านะคะต่างชาติก็มีนะ คนไทยก็มีคนท้องถิ่นเยอะมากเลยอ่ะเขามาซื้อของกินแล้วก็ราคาน่ารักมากเนาะ
อืม
นะข้าวเหนียวมะม่วงเมื่อกี้อันใหญ่มากเลยอ่ะ
ตกใจเลย
50 บาท ถ้าแถวบ้านเรา100เด้อ <laughs>
ถ้าแบบขึ้นห้างคือแบบ150 บาท
ไปทางนู้นอีกเอาไปทางนี้ดีกว่าเนาะไป ได้นี่มีดอกไม้ด้วยร้านดอกไม้นะคะก็มากันนะเสิร์ชมาเนี่ยมันอยู่ตรงคูเมืองเลย เนี่ยตรงนี้คือคูเมืองไม่ใช่คูเมือง คูเมืองนะก็มากันนะคะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินก่อนนะ โอเคค่ะคึกคักมาก ตอนนี้เราก็ขับรถออกมานิดนึงนะคะเป็นปั๊มนะคะ <laughs> มาหาที่นั่งจกของกิน หมูเมื่อกี้ที่ซื้อไม้ละ5 บาทกับข้าวเหนียวเป็นไง
วันละ 5 บาท อืมพอได้
ใช้ได้ตามนั้นอะตาม5 บาทอะนะคะอันนี้ก็หมี่อุ้ยนี่พี่บอสลองอันนี้ให้หน่อย
อืม
นี่เลยพี่บอสต้องวางข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อนละ
เริ่มจากสิ่งนี้แล้ว
นี่โอ้นี่นี่นี่โหน่ากินทั้งนั้นนี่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 อ้าวพี่บอสลองเลย
นี่นะ
เนี่ยน้องปัทมาเขาเปิดให้แล้วเนี่ย
อือหือ
อันนี้50 บาทนะคะอุ้ยอันใหญ่อยู่นะเนี่ยได้เยอะอยู่นะ จ้วงเลย เอออุ้ยอากาศก็เย็นๆด้วย
เย็นมากเลย
มีลมเย็นๆหนาวๆมาก
หนาวเลยอะ
มานั่งกินกันอยู่ที่ปั๊ม ตอนซื้อก็ไม่ได้คิดเนาะว่ากินยังไง ซื้อก็ อ่ะ นั่นแหละอย่างนั้นเลย เออ เป็นไงได้ไหม
อร่อยอะ
เต็ม10แคบหมูให้เท่าไหร่เต็ม10ก่อน
เอาไป9
เอาไป9แล้วก็น้ำพริกอ่ะน้ำพริกหนุ่มอ่ะอันนี้เขาเรียกน้ำพริกหนุ่มฮะน้ำพริกหนุ่มเต็ม10ให้เท่าไหร่พี่บอส
8
8โอเค
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่นะ อีกสักที หนูต้องของข้าวกันไหมหนูจะไปของหวานเหรอ
ไงเราจะกินข้าวเหนียวกับอันนี้
อ๋อโอเค พี่บอสลองหมูอะไรนะอันนี้ของพี่บอสปะ
ใช่ค่ะที่แมงวัน
หมู
ฉ่ำ
อะไรนะหมูแดดเดียวเหรอหมูอะไรหมูทอดอะไรนะ
หมูทอดไร้อะไรนะรสอะไรเด็ด
หมูทอดไร้เทียมทานเหรอ
ไร้เทียมทานใช่
หมูทอดไร้เทียมทานจ้าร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 า
นี่เหรอ
จ้า
เดี๋ยวจะทานมากเลยใช่ไหม
ใช่จ้า อ่ะมองกล้อง จะจิ้มกับน้ำจิ้มอันเมื่อกี้ก็ยังได้นะเข้ากันอยู่นะ เป็นไง
แล้วยังทาน
ไร้เทียมทานเป็นไง12 บาท
อืม คุ้มราคา
คุ้มราคาอยู่นะโอเคนะคะนี่อันนี้นี่คุ้มราคาเนี่ยอันนี้น่าจะดีเนี่ย
50 บาทเพียงเท่านั้น
50 บาทอันนี้40 บาทเนี่ยอันนี้ไว้กินตอนเย็น
ถูกมาก
อันนี้ไว้กินตอนเย็น แฟบ
อืม
ราคาแบบนี้จะอยู่กรุงเทพสบายเลย
ฉ่ำมะฉ่ำมะ
อร่อยค่ะอร่อย
น้ำดอกไม้เมื่อกี้โลละ45เองอ่ะกรุงเทพก็คือ120จ้า แล้วไม่ลูกใหญ่อย่างนั้นด้วย
อืม
อร่อย
ยกมือแล้วยกมือแต่ว่ายังไม่อยากมองกล้องเพราะหน้ายังเพิ่งตื่น <laughs> เป็นไงให้
ติดแบบ
อร่อยอยู่
คะแนนตลาดอะไรนะ
ประตูเชียงใหม่
ตลาดประตูเชียงใหม่เท่าไหร่พี่บอส ควรมาไหม
ต้องมาเดินอ่ะต้องมาเดิน
ต้องมาเดินเนาะ
อืม
พวกน้ำพริกพวกน้ำพริกขนุนอะไรนะแกงขนุนน้ำพริกขนุนอาหารเหนือเต็มเลยเนาะ
อาหารเหนือเออ
ไม่ต้องไปกินที่ร้านที่ว่าแบบ แพงๆเลยเนาะ
พวกน้ำพริกเพียบเลยอ่ะ
ซื้ออันนี้ไปนะถ้าใครมีที่พักที่มีจานชามเนาะ ใช่ไหมกินได้เลยเนอะข้าวเครื่องอะไรเขาก็มีหมดนะ
ใช่
นะแนะนำนะคะเดี๋ยวเรากินกันตรงนี้นะคะก็แนะนำนะคะเพื่อนๆควรมาเนอะรีวิวเท่านี้เนอะ
อืม
กาดประตูเชียงใหม่ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ใหม่
โอเค
บ๊ายบาย
บาย